สวัสดีครับจาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า วันนี้ผมก็จะชวนเพื่อนๆ ไปชม การนำสายไฟสายสื่อสารลงดินนะครับ บริเวณ สยามสแควร์ ก็เรียกว่าย่านศูนย์การค้าสยามเนี่ยแหละ ใจกลางเมืองเลยนะครับใจกลางย่านธุรกิจแล้วก็ ใจกลางของย่านแฟชั่น สวยงามนะครับโอ้ทำได้สวยงามมากเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สยามสแควร์ซอย 5 นะครับเดี๋ยวผมไล่ตั้งแต่ซอย 5 ไปถึงซอย 1 ก็ตรงนี้ก็เป็นตู้ไฟที่เขา นำ ลงมาเรียบร้อยแล้วนะสวยงามนะครับตรงนี้ก็มีบางส่วนนะที่ ยังไม่สามารถที่จะ เคลียร์ได้หมดนะครับยังเป็นเสาไฟอยู่นะ ก็อีกระยะหนึ่งนะครับเขาก็จะ นำลงมา แล้วก็ยกเสาไฟออกไป แต่ว่าส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่แล้วก็นำลงไปหมดแล้วนะบริเวณนี้ก็เป็นซอย 5 ก็ไม่มีแล้วนะครับ สำหรับการ ทำคลิปตัวนี้นะผมก็ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผู้คนมากมายเลยนะ ตอนนี้ผู้คนมากมายเลยแล้วก็มีการซื้อขายกันนะครับบางจุดที่เดินแล้วก็หนาแน่นหน่อย แต่ว่าจะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณนี้ตอนแรกๆเนี่ยก็มีการค้าขายนะครับตอนนี้ก็ ไม่มีนะไม่มีตรงจุดนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะอาจจะเกี่ยวกับโควิดก็ได้นะ ทำให้ยังไม่มีการค้าขายตรงนี้เมื่อก่อนนี่มีหรือว่าหยุดพักไปนานแล้วอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เอาเป็นว่า เรามาดูในส่วนตรงนี้แล้วกันนะการนำสายไฟสายสื่อสารลงดิน ผมมาตอนนี้ก็เป็นวันนะเป็นวันเรียกว่าวันธรรมดา มาประมาณสักบ่าย 4 โมง ก็โชคดีหน่อยหนึ่งนะวันนี้ผมมาก็ยังมีแดดนะ เพราะว่าช่วงนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะฟ้าเนี่ยครึ้มตลอด ถนนที่ตัดนะก็เป็นเรียกว่าถนนซอย7นะครับ เขาจะมีซอย5เนี่ยนะซอย5ตัดแบ่งไปเรื่อยๆเนี่ยผมจะเดินไล่ไปนะ ไล่เนี่ยตรงนี้ซอย5นะครับเดี๋ยวเดินไปหน่อยก็จะเป็นซอย4ผมจะเดินตั้งแต่ซอย5ไปถึงซอย1โดยมีถนนพระราม1แล้วก็สยามสแควร์ซอย7นะครับเป็น ช่วงปิดหัวท้าย ก็เลยนะครับคลิปมันก็จะต่อเนื่องกันนะเดี๋ยวเพื่อนจะงงไง ว่าผมเดินไปทางไหนบ้างนะผมก็จะเดินตรงนี้นะ เลาะด้านริมถนนซอย7เนี่ย เขาจะแบ่งเป็นช่องช่องช่องซอย1ก็อยู่ตรงสกาล่า ก็ย่านนี้นะครับสยามสแควร์ก็หนุ่มหล่อสาวสวยนะหมวยเกาหลีก็ อยู่เยอะมากเลยตรงนี้ คนเราเดี๋ยวนี้นะ ก็ ใส่หน้ากากเข้าหากัน ร้านนี้ก็วัยรุ่นจะเยอะสักหน่อย พาชมบรรยากาศด้วยนะเขานำสายไฟสารลงดินเนี่ยบริเวณสยามสแควร์ ก็ใช้เวลาอยู่นานอยู่นะก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังมีบางจุดที่ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ก็เกี่ยวกับตู้ไฟอะไรพวกนี้ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งที่เขาจะปลดลงมาอยู่ด้านล่างแล้วก็ จะติดสติ๊กเกอร์นะครับเหมือนปากซอย5ที่ผมผ่านมาเนี่ย ติดสติ๊กเกอร์สวยๆ เพราะว่าย่านนี้เนี่ยเป็นย่านที่มีธุรกิจแล้วก็มีชาวต่างชาติ อยู่เป็นจำนวนมาก ตรงนี้ก็เป็นซอย 4ซอย 4นี่ก็มีร้านค้านะซอยนี้ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ FC ชมด้วยเลยนะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นของสุภาพสตรีนะบอกกันนะแต่สุภาพบุรุษนี่ยังไงก็ดู ไม่ต้องจบของผมก็ได้นะแต่สุภาพสตรีชอบก็ดูนะครับเพราะว่าตรงนั้นก็มีเขาเลขายกันเยอะเลยเพราะว่าช่วงนี้เขา เพิ่งไม่ได้มาขายไงเขาหยุดโควิดไป 2-3 เดือน พอเขามาขายก็จะเล ขายราคาถูก สำหรับซอย 3นะครับโอ้บรรยากาศก็นะ ซอยต่างๆเนี่ยเขาจะวิ่งรถทางเดียว เนื่องจากเขาก็มีหน้าที่สำหรับจอดรถเนี่ยเต็มไปหมดแถวเนี้ยก็มันเป็นตั้งแต่ อดีตจนปัจจุบันแล้วนะก็จะมีรถจอดอยู่ตามซอยต่างๆเนี่ยเยอะแล้วก็รถจะวิ่งในทางเดียว และแต่ละซอยนะครับตรงส่วนเนี่ยนะเขาก็จะมีช่วงกลางเนี่ยที่สามารถเชื่อมกันได้เดินต่อเชื่อมกัน นะจากซอย 1ไปซอย 5ซอย 6เนี่ยนะเขาเดินเนี่ยครับเขาจะเดินเชื่อมถึงกันคือไม่ต้องไปสุดทางแล้วก็ค่อย ไปอีกซอยหนึ่งไงสามารถที่จะทะลุตรงกลางไปได้เลยเพื่อลด เวลาการเดินทาง เขาเรียกว่า ทางลัด จริงๆทางเท้าก็กว้างนะแต่ว่าร้านค้าเนี่ย ไม่ควรออกมายื่นมากนะครับบางร้านเนี่ยถ้ายื่นมากเนี่ย เดี๋ยวคุณยื่นร้านหนึ่งอีกร้านก็ยื่นตาม ไปไปมาๆก็ อีหลอกเก่าคือเละ การนำสายไฟลงดินเนี่ยภูมิทัศน์ต่างๆในรอบข้างมันต้องปรับตามนะร้านค้าอะไรพวกนี้นะฮะต้องปรับให้ เกิดความสวยงามด้วยนะ ถ้าจะมาสุมๆเหมือนเดิม มันก็ไม่ต่างกันนะครับ มันนำสายไฟลงดินถ้าร้านยังเละอยู่ก็ ความสวยงามมันก็ไม่เป็นผลเท่าไหร่หรอก ตรงนี้ก็เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์สยามสแควร์นี่ก็มี จอดนอกจากจอดรถยนต์แล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ได้ คลิปนี้ผมนำให้ชมสายไฟลงดินแล้วก็ผมอยากจะให้เพื่อนๆที่มีอายุนะ มีอายุมากๆอาจจะสัก50ก็ได้50 60เนี่ย ที่เคยมาสยามสแควร์เนี่ยเมื่อก่อนก็ จะเคยมาแล้วก็จะรู้นะครับว่ามันเปลี่ยนแปลงไปถึงไหนอันนี้ผมได้นำภาพตรงนี้ให้ดูด้วยผมก็เลยถ่ายต่อเนื่อง ระหว่างนำให้ชมสายไฟสายสื่อสารลงดินแล้วก็นำให้ดู บรรยากาศของสยามสแควร์ในปัจจุบัน ที่ อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับในยุคที่ มี นะครับดันกินโดนัท แล้วก็ดนตรีโฟกนะเมื่อก่อนมี folk song นะครับ บรรดาศิลปินนะ ที่ดังๆมากมายเนี่ยในอดีตเนี่ยเคยเล่นอยู่ที่นี่นะเล่นเป็นโฟกนะครับ ก่อนที่เขาจะเป็นศิลปินดังๆนี่หลายคนเลยอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่สยามสแควร์นี่แหละ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสยามสแควร์ซอย 2ก็มีนะฮะรับฝากมอเตอร์ไซค์ก็มีนะมาได้นะมาที่นี่ได้ ก็ตรงข้ามศูนย์การค้าสยามนะครับตรงข้ามเลยนะศูนย์การค้าสยามเนี่ยตรงข้ามกันก็อยู่ตรงลิโดสกาล่าเนี่ยแถวๆเนี่ยแหละเขาเรียกว่าสยามสแควร์ รถเต็มไปหมดนะฮะ รถเยอะนะรถเต็มไปหมด ก็วิ่งได้ทางเดียวซอยไหนวิ่งมาอีกซอยก็วิ่งกลับ ตรงนี้ผมมาถึงแล้วนะก็เป็นช่วงเขาเรียกว่าทางลัด ระหว่างกลางซอย
ตรงนี้ทะลุไปกันได้นะ ตรงกลาง
เนี่ย นะครับผมอยู่ซอย2เนี่ยด้านขวาเนี่ยเป็นซอย1ด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นซอย3นะครับซอย3เนี่ยนี่ไปนี่ได้ลิโดนะ ลิโดคอนเน็ก เมื่อก่อนก็เป็นศูนย์การค้าเมื่อก่อนเป็นโรงหนังลิโดนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น ลิโดคอนเน็กแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปดูในซอยนะครับเพื่อนๆจะเห็นบรรยากาศนะ ในซอยพวกนี้ทะลุกันได้นะเดินไปเลยนะ ไปซอย1ซอย2ซอย3เนี่ยทะลุด้วยทางลัดเนี่ย เดินเข้าไปเลย เนี่ยครับเดินตรงกลางนะแล้วก็มาทะลุนะ ก็ไม่ต้องย้อนนะฮะไม่งั้นโอ้โหเดินกันสุดซอยเลยนะพอจะมาอีกช่องหนึ่งได้ก็ทำทางลัดไว้ เนี่ยผมมาถึงซอย1แล้วซอยนี้เป็นซอยที่มีโรงหนังสกาล่านะครับซึ่งเขา เนี่ยวันที่ผมทำคลิปเนี่ย นะเขาเปิดให้รำลึก ย้อนอดีตไปถ่ายรูปถ่ายภาพกันถึงวันที่5นะครับ ตอนนี้วันที่7แล้วก็ หยุดทำการฉายนะเขายุติการฉายแบบถาวรเลยนะครับโรงหนังสกาล่า นี่นะครับก็เป็น ตู้ไฟนะ ตรงนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับ สำหรับผู้พิการนะใช้วีลแชร์เนี่ยก็นะครับหลายๆที่ก็ควรทำแบบนี้นะ ทำเป็นพื้นลาดเนี่ย ผู้สูงอายุหรือเด็กเนี่ยจะได้เดินไม่สะดุดนะครับบางที เดินไปเนี่ยล้มสะดุดตัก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 โอ้ไม่ไหว ก็ทำให้มันเป็นแบบนี้นะครับการเดินเนี่ย จะได้สะดวกสบาย ไม่ใช่ เฉพาะผู้พิการนะครับ เด็กหรือผู้สูงอายุ จะช่วยนะครับให้ ลดอุบัติเหตุได้เยอะเลย นี่ผมเดิน จาก ซอย1นะบริเวณตัดซอย7เนี่ยนะครับก็จะมุ่งหน้าไปทางสกาล่า วันนี้ที่ผมไปเนี่ย น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะ เป็นวันที่5นะครับเป็นวันสุดท้ายที่เขามีการฉายภาพยนตร์ สำหรับผู้ที่จองไว้แล้วก็จะปิดตำนานเลย ปิดตำนานสกาล่า ก็เป็นโรงหนังเก่านะผมทำคลิปไว้50นะถ้าเกิดครบ สิ้นปีนี้ก็จะได้51 ปี ด้านซ้ายมือก็มาถึงแล้วนะ โรงหนังสกาล่านะครับก็มีนะ ประชาชนทั่วไปแล้วก็มาถ่ายรูปเป็นครั้งสุดท้ายนะเก็บเป็นที่ระลึกนะครับเขาจะปิดนะ ปิดการฉายเลยก็คือว่า หยุดกิจการไปเลยนะครับ ก็เป็นโรงสุดท้ายในเครือเอเปก สำหรับท้ายคลิปนี้ผมก็ นำ การซื้อนะ บรรยากาศการซื้อขายบริเวณซอย 4นะครับส่วนมากสินค้าเนี่ยเป็นของสุภาพสตรีนั่นนะตรงนี้ก็คุณผู้หญิงจะอยู่กันเยอะ ก็มีหลายๆอย่างนะครับราคาไม่แพงแม่ค้าก็มาขายในราคาถูกๆเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ยก็ไม่ได้ขายกันนาน มีหลายๆอย่างเลย สำหรับ FC ของผมที่เป็นสาวๆนะ สำหรับหนุ่มๆจะดูก็ไม่เป็นไรนะก็ไว้พบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยการค้าขายในย่านซอย 4 สยามสแควร์ สำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
อันนี้ลองไม่ได้ค่ะแต่ว่าเอ็ม จริง
You why?
สีบางตัวมันจะคล้ายกันแต่ว่ามันจะเป็นคนละประเภทกัน